หน้าหัวท่านก็รู้หรอกหรือว่าที่มันจวนจะเที่ยงอยู่ลงมาล่อแล้วใครๆก็ตื่นกันตัวทั้งบ้านมัวฝันหวานอยู่จะลืมวันลืมคืน
หืมตายโหงจริงสินี่ปลาเขาจะเที่ยงแล้วจันแก้วเช้านี้เองพบพบหรือยัง
คุณหญิงแม่นพระเจ้าคงตื่นนานแล้วกระมังข้าเจ้าเคยเป็นบ่าวเขาขอพอหู้ว่าเขาเป็นคนตื่นเจ้าแต่ข้าเจ้าบ่หันก็หรอกประตูห้องอย่างปิดอ้อหันแต่คุณอานนท์ลงไปเดินเล่นข้างล่างท่านเก็บเด็กคนนั้นมาด้วยจะได้แกเล็กแต่จะลาจัดนักแล้วแล้วคนคนนั้นก็บ่ควรเก็บไว้นานนะมันอันตรายส่งไปเหี่ยเถอะเจ้า เนาะ
ยังก่อน ข้าคิดว่าเองควรไปรับใช้คุณหญิงต่อไป เพราะในที่นี้นอกจากเจ้าคนเดียวแล้วก็ไม่มีผู้หญิงอื่นอีก นี่แม่ซีโบ
ไม่
ทำไมกลัวอะไรนะ
ก็เพราะว่าคุณหญิงนะที่เจ้า ข้าเจ้ารู้นิสัยดีว่าคุณหญิงเป็นคนจะได้ขืนส่งเข้าไปมันก็แย่ต่อนั่นเองข้าเจ้าหันไปหน้าเขาหัวความรู้สึกตลอดแล้วป่านนี้นะคนฉลาดจะอ่านก็ต้องรู้หมดแล้วว่าข้าเจ้าคือไส้ศึกให้เจ้าแล้วเรื่องจะได้จะต้องมาส่งข้าเจ้าไปรับใช้เขาอีก
อืมจันแก้วเอ็งยังโง่มาก เอ็งไม่รู้ตัวเองว่าเอ็งมีความสำคัญเพียงไหนเอ็งจะต้องไปทำดีกับเขารับใช้เขาเพื่อประโยชน์ของข้าได้ยินไหมจันแก้ว เอ็งจะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กับข้าให้ตลอด และช่วยให้ข้าสมปรารถนาหาไม่แล้วอย่าพึงหวังเลยว่าของรางวัลที่เจ้าปรารถนาน่ะจะถึงตัวเจ้าได้
เจ้าห้าชบุตรเจ้าจะมาขู่ข้าเพื่อให้ข้าเจ้าทำระยำอะไรให้ท่านอีกอะ
<laughs> ข้าเพียงขอร้องขอร้องเจ้าช่วยทำอะไรอีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะนี่นะจันแก้วเอ็งจะแข็งใจไปรับใช้เขาอีกสักนิดละพยายามปลอบใจเขาให้เห็นใจข้าอย่าถือโทษโกรธเคืองอะไรอีกต่อไปนะ ผู้หญิงกับผู้หญิงค่อยพูดจากันได้ฟังกันง่ายหน่อยอย่างน้อยพอให้ข้าได้ตามที่ข้าปรารถนา
เอ๊ะก็เมื่อคืนนี้ทั้งคืนแล้วนี่นาท่านยังไม่ได้สิ่งที่ท่านสั่งควายไหลหลงอีกหรือที่ ข้าเจ้าบ่เคยหันมาหญิงคนใดจะขัดขืนท่านพ้นข้ามคืนไปได้เลยสักคนนี่อุ้ยข้าเจ้าบ่เชื่อค่ะ
แต่คนนี้ผิดกันประการที่หนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ข้ามีความรักจริงๆ ต้องการหล่อนมาเป็นคู่ชีวิตร่วมเป็นร่วมตายด้วยประการที่สอง เจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าหัวใจลิสาน่ะเป็นยังไง
แข็งยิ่งก็หินบ่มีวันที่เจ้าจะเอาชนะได้หรอก
นั่นสิแข็งอย่างหิน แต่ใจข้าก็แข็งเหมือนหินเหมือนกันนะข้าต้องการอะไรแล้วข้าต้องได้สิ่งนั้น เองก็รู้
นั่นสิหินก็หินลองโลกคมกันดูจักทีท่านก็น่าจะชนะได้หรอกทุกสิ่งทุกอย่างเวลานี่อยู่ในมือท่านแล้วนี่
แต่เราจะชนะไม่ได้โดยง่ายหากไม่ได้เองช่วย ข้าต้องการชนะจิตใจของเธอ ต้องการตอบแทนจากจิตใจไม่ใช่จากอำนาจบังคับ
อ้าว <laughs> ไหนที่สุดข้าก็แพ้นะแพ้อีกตามเคย เอาเถอะข้าจะหักห้ามความกลัวจะทนสู้หน้าผู้หญิงคนนั่นทนทุกอย่างจนกว่าท่านจะได้สมประสงค์และที่นี่จะต้องเป็นทีของข้าเจ้าบ้างนะข้าจะทวงหนี้ทวงสิทธิ์ของข้าท่านจะต้องรับข้าเป็นภรรยาอย่างเปิดเผย และพาข้ากลับไปเฮือนหลวงบ่ทอดทิ้งข้าเจ้าต่อไป
ให้สัญญาให้ทุกอย่างตามที่เจ้าขอมาจันแก้ว ข้าจะให้มัดจำกับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
นั่นค่ะเออ
อืมจริงสิ
เฮ้ยมันไผ่ บอกชื่อมาหาไม่ถ้ายิงก็เจอ
อย่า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 โธ่อย่ายิงฉันเอง
โอ้ยตรงเปียกเกือบไปละมึงเกือบมาทำกอบแกบแถวนี้ เอ็งจะไปไหนไอ้หนู
มายิงนกจ้ะลุง
ยิงนก
แถวนี้มีนกมากไหมลุง
เออ เยอะแยะช่วยไอ้หนู นกกระจิบนกกระจาบนกเขานกเปล่า นี่เดินเข้าไปนี่เห็นลึกอีกหน่อย ไก่ป่านกยุงอึดตะกือนางไปเลย
แล้วสัตว์ใหญ่ๆล่ะครับ
<laughs> มีเยอะแยะ มีทั้งเก้งทั้งกวางทั้งทราย นี่เดินเข้าไปนี่เดี๋ยวเดียว เรื่องยิงได้ตามสบายเลย
แล้วลุงเคยยิงได้บ้างหรือเปล่า
ช้าช้ามึงนี่ก็กูหลอกเลย เจ้าอะไร ข้านี่เป็นพราน ไอ้เรื่อง เรื่องจริงเนี่ย เพลงเดียวอยู่เลย
มาดีจังนะ
เข้าใจไหมจับไปได้
ผมอยากเป็นพรานอย่างลุงมั่งแล้วสิ นี่ลุงคงเป็นพรานใหญ่แน่ๆจ้ะ
เออ นี่
ว่างๆสอนผมบ้างเจ
ใช่อะพรานใหญ่เลยหนู ใครๆนับถือทั้งนั้น นอกจากแม่หนู เอ็งอยากจะรู้ว่าข้าเป็นพรานใหญ่แค่ไหนแล้วก็ ว่างๆมาไปกับข้า เรื่องแกะรอยตามรอย แหล่งสัตว์ที่ไหนมี ข้ารู้หมด อย่างเอ็งเนี่ยต้องหาตั้งแต่อีเก้งกวางรู้ไหม
อุ้ยน่าตื่นเต้น
อ่าอย่างนั้น
แล้วเมื่อไหร่ลุงจะหัดให้ฉันสักที
บ่ายๆนี้ข้าออกเวรแล้วก็ได้ ไม่ต้องไปไกลหรอกไอ้หนูตรงปากถนนใหญ่นี่ก็พอ ทั้งเก้งทั้งกวาง ลงกินโป่กันแดงคลืดไปหมด
ปากทางใหญ่ถนนใหญ่เหรอ
อ่างั้นสิไปไหม นั่นแหละ มาไปซิดูลุกมา
อืมไป
ฟังให้ดีนะ
อืม
เดินลัดตัดตรงไปตามทางลัด ครู่เดียวก็ถึง
อืม
ไม่เหมือนทางรถที่เองมาหรอก เนี่ยมันอ้อม
ไหนทางไหนอ่ะ
นั่นไงล่ะเห็นไหมคดไปคดมาแล้วเลี้ยวอืมนั่นไงเองดูสิ แต่โป่งมันอยู่ทางซ้าย มันพุ่มไม้เขียวๆไงเองเห็นไหม
เห็นแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ฉันเอาอะไรยิงอะลุง เอาอันนี้ได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอก ข้ามีปืนเก่าอยู่ที่บ้านข้าใช้เองยืม อืม
ดีแล้วอันนี้ไหมลุง
เฮ้ย ดีไม่เท่าหรอก ปืนนี้เจ้าตันให้ เป็นที่หนึ่งเลย เรียกว่าปัสตัน เสือช้างเอาอยู่ทั้งนั้น ข้ายิงมาแยะแล้ว
มารูปร่างมันสวยจัง
สวยมากอืม เป็นตูด
แล้วได้ยิงไงเนี่ย
อ้าวก็ชักลูกเลื่อนเขาแล้วก็ยิงหนึ่งกันยิงนั่นเลย
โอ้ มาดีจริงเลยขอลองหน่อยได้ไหม
อ่า ให้ระวังไอ้หนูปืนมีลูกนะ
เด็ดขาด เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่างง้อเฮ้ยหนูเดี๋ยวแล้วเว้ยเฮ้ยเร็วทำไมเล่นอะไรเนี่ยมันยิงเป็นเลย
เป็นสิ
เฮ้ยหนูอย่าให้นะปืนมันยิงตายนะมันมีลูกเอ้ย
หยุด
มันยิงทำไม
อย่าขยับ
ไม่ยังไม่เยี่ยมอย่ายิง
เห็นไหมหยุด
อย่าอย่า อย่า อย่ากลัวอะไรกลัวอะไรถอยถอยเดินเดิน
ถอยหลังเดิน นั่งลง
นั่งลงนั่งไปนั่งเฮ้ย
นั่งลง
นั่ง อย่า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 เฮ้ยกูพยายามเฮ้ยกูกลัวแล้วอย่าเล่นเอาโทรศัพท์ทำไมอ่ะเอาเรื่องเอา
โทษ จุ้ง อืม เอาละหยุดตรงนี้ หันหลัง พิงต้นไม้
เอา
นี่
เอาเรื่องอะไรกันเราอะไรอย่างเงี้ยอะไร
นั่นอย่างนั้น ดีมากเอาละ
โอ้โอ้
นี่
อ้าว
นี่
โอ้
นี่
โอ้โห
นี่อย่างนี้ดีมากอืม
เจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้
ขอโทษนะฮะลุง
โอ้บอกว่าเรื่องอะไรหนูจะ
อีกนิดนะลุง
จะทำอะไรเรา
กรุณาอ้าปากหน่อย
อยู่ดีก็
อ้ากว้างๆนี่
เอาไปก็โอ้ มัน
อืมขอบใจมากนะลุงว่างๆพบกันใหม่ แล้วปืนกระบอกนี้ฉันก็ยืมลุงไปก่อนแล้วฉันจะมาหาลุงใหม่ลุงอย่าลืมฉันซะกันแล้วกันรู้ไว้เถอะว่านี่ละเสรี Thai ใหญ่ละสวัสดีลาก่อน
ผมไปด้วยผมไม่ได้คนนะผมไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนครับคุณโยธินครับแหมเพราะดีจริงๆผมพบคุณพอดีเลยครับ
คุณนนท์คุณมาจากไหนอ่ะคุณผู้หญิงแต่งไหนบ้าง
แย่ครับคุณโยธินต้องรีบไปช่วยพี่หญิงครับอีตาเจ้าขวัญฟ้าแกจับไปครับ
คุณรู้จักทางหรือเปล่าคุณพาผมไม่ถูกไหม
ผมทำแผนที่ไว้นี่เลยไงครับ ผมตรวจภูมิประเทศอย่างที่คุณสอนไว้ด้วยแล้วล่ะครับ
เออ
ควรจะเข้าตีจุดไหนตั้งรับจุดไหนผมเตรียมไว้เสร็จแล้วนะครับ
แหมดีมากเรารู้ภูมิเทศชนิดก็พิเศษสิรอให้พบเมื่อซะก่อนค่อยๆโจมตีมัน
ผมเป็นเสรี Thai ได้ยังครับ
ชั้นหนึ่งเลยโดดขึ้นมาสิเดี๋ยวพวกมันเห็นเข้าจะไหวตัวซะก่อน
หยุดครับคุณโยธินหยุดครับตรงนี้มีหน้าผาหยุดครับ เกือบไปแล้วไม่ล่ะอีกนิดเดียวลงหน้าผาไปเลยเห็นไหมฮะ
แผนที่ของคุณไม่เลวเลยละเอียดดีมากเราจะซุ่มรถไว้ตรงนี้แหละ
เดินจากที่นี่อีกสองร้อยหลามีกระท่อมที่นั่นมีพวกมันอยู่
เพื่อนเป็นอันหยัง อืม
เออ
ท่านทรงหักแล้ว
เออ ก็จะรออะไรอยู่อีกล่ะขับไปสิ
ไปบ่ได้ครับคันทรงหักเล่นไปบ่ได้แล้ว
ไปตามใครมาเดี๋ยวนี้
ครับ
รีบสิ โอ้
รถมันเล่นงานกูง่ายแล้ว
อืม โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไผอ่ะมันนอนทำหยังอยู่ที่นี่
ว่าไผก็ช่างมันเถอะจะผมมาสั่งให้พาตัวไปทางนั้นน่ะหากผ่านทางนี้ฮะเองช่วยแหว่ ห้องป่องซะด้วย โอ้ยเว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 ้ยแต่มันสองคนมันจะคนเดียว หมดเป็นยังนะ ช่วยกันนะ บ้าหน่อยบ้าหน่อย
เอ๊ะเสียงไผ่ฮะ
เจ้าหญิงหมดสบาย
ฮะไผ่
คุณเจ้าเจ้า
โอ้ คุณผีลมยา
แต่นั่นแหละ
วันมาจะใดกันนี่ฮะ
โอ้
ฮะ
มดมันควัน
ฮดความ
ข้าเจ้าเห็นนอนอยู่ข้างถนนนั้น
ท่านส่งรุด
โอ้ฮดความโอ้เป็นอย่างว่าตายเหรอฮะ
ตาย